คือจริงๆเวลาเสียภาษีก็เขาอธิบายง่ายๆอย่างนี้เอางบการเงิน ทางบัญชีคุณอะที่คุณทำตามหลักบัญชีตั้ง และเอากติกาของคุณสารมาปรับ เสร็จแล้วถึงจะได้กำไรเพื่อเสียภาษี ฉะนั้นเวลาท่านดูงบสมมุติมีนักบัญชีทำงบมาให้เรานะงบเรากำไรล้านหนึ่ง นะสมมติภาษีคือ 20% อย่าเอาล้านคูณ20เราได้ 200,000 ห้ามคิดแบบนั้น ห้ามคิดแบบนั้นเด็ดขาดเลยนะครับโดยเฉพาะบางบริษัทงบออกมาขาดทุนล้านหนึ่งโอ๊ยดีใจละขาดทุนล้านหนึ่งขาดทุนแปลว่าไม่ต้องเสียภาษีเพราะภาษีเก็บจากกำไร ถูกไหมพอเห็นงบขาดทุนล้านหนึ่งดีใจไม่ต้องเสียภาษีปั๊บเจอรายการที่คุณสันบอกว่าใช้ไม่ได้ นะฮะบวกกลับเข้าไป นะฮะจากล้านกับขาดทุนล้านหนึ่งเจอไอ้พวกนี้บวกกลับเข้าไปอาจจะกลายเป็นกำไร 500,000 นึกออกไหมฉะนั้นเวลาดูงบผมถึงบอกว่าเวลาดูงบอย่าดูงบแล้วก็จบแค่นั้นต้องไปดูต่อว่าแล้วทางภาษีเขามีอะไรที่ทางบัญชีไปขัดกับภาษีบ้างแล้วถ้าเอาตรงนั้นมาปรับตกลงแล้วเวลาเสียภาษีเราเสียภาษีจากกำไรเท่าไหร่ นะอันนี้คือ จุดที่มักจะเป็นจุดสลบเลยเพราะว่าเวลานักบัญชีที่ทำงบให้เราเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ในระหว่าง12เดือนเนี่ย11เดือนเนี่ย จะเป็นงบทางบัญชีเท่านั้น นะครับจะเป็นงบทางบัญชีเท่านั้นฉะนั้นสิ่งที่เราเห็น11เดือนอ๋อกำไรทางบัญชีโอ๊ยกำไรน้อยขาดทุนไม่มีปัญหาพอเจอปลายปีปั้งปุ๊บหงายท้องเลย ฉะนั้นถ้าเรามีนักบัญชีเป็นของตัวเองหรือจ้างสำนักงานข้างนอกก็ได้นะครับสิ่งที่ผมอยากจะบอกคือว่าถ้าจ้างเขาหรือให้น้องๆบัญชีทำบอกว่าทำงบทุกเดือนนะ ทำมาเลยกำไรทางบัญชีกำไรทางภาษีด้วย หลักการบัญชีกู้ถ้าอธิบายง่ายๆคือมีกิจกรรมใดเกิดขึ้นนะฮะนักบัญชีก็จะบันทึกให้เรา2ด้าน2ด้าน นะฮะ2ด้านเสมอเพราะว่าหลักบัญชีมันต้องเท่ากันและ2ด้านเนี่ยมันการันตีได้ว่าข้อมูลที่ท่านทำอะไรไปในธุรกิจพอถึงบัญชีปุ๊บเขาจะบันทึก cover กันตลอดนะครับไม่หายไปไหนไม่ต้องกลัวเลยที่ง่ายๆถ้าเงินหายไป100บาทจะต้องมีอะไรเกิดขึ้น100บาทในอีกฝั่งหนึ่ง นึกออกไหมไม่ต้องห่วงเลยว่าจ่ายเงินไป100เฮ้ยมันจะหายไปไหน ทันทีที่เงินหายไป100นักบัญชีต้องคิดต่อแล้วว่ามันหายไปเพื่ออะไร นะครับเขาจะต้องวิ่งตามหาใบเสร็จจากพวกเราเราก็ต้องให้นะต้องให้เพราะถ้าไม่งั้น100หายไปอีกขาหนึ่งเขาไปไม่ถูกนึกออกไหมฉะนั้นไม่ว่ากิจการเจ้าของกิจการจะถือเงินแล้วเอาไปทำอะไรสิ่งที่ต้องมีคืออย่างน้อยต้องมีหลักฐานมาให้เขาถ้าเป็นหลักฐานที่ถูกต้องไม่ได้อย่างน้อยต้องมีเขียนอะไรให้เขารู้ว่าเอาไปค่าอะไร นะบางกิจการใช้บอกปากเปล่าก็ได้นั่นคือถ้าเล็กๆเฮ้ยวันนี้พี่เอาไปซื้อนี่ไว้1,000ไว้ลงให้ด้วย อ่ะถ้าน้องเขารู้เขาก็จะลงให้เพียงแต่ว่ามันไม่มีหลักฐานนั่นเอง พอไม่มีหลักฐานเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวก็ไปดูกันนะแล้วนักบัญชีรู้แดงว่าเงินหายไปก็ทุกเดือนเขาต้องเรียก statement เขาต้องขอ statement มาดู นี่คือเรื่องหนึ่งนะบางทีเจ้าของกิจการเคยบ่นกับผมว่าอาจารย์ นักบัญชีมันจะเอา statement มาทำไมมันจะไม่รู้อะไรกับเรื่องเงินของผมแล้วโอ้โหเยอะแยะเลยอ้าวเฮียถ้าเขาไม่เอาบัญชี statement ไปเลยเขาจะรู้ได้ไงว่าเงินในบัญชีมีเท่าไหร่แล้ววันนี้มันเหลือเท่าไหร่แล้วก็จะบันทึกถูกได้ยังไงต้องให้เขาให้ได้เหรอให้ได้เด้ มันเอาไปเปิดเผยอะ ไปเปิดเผยแล้วเป็นไงอะมันไม่ได้เอารหัสบัญชีไม่ได้เอาลายเซ็นเช็คไม่ได้เอาเช็คไปนี่ให้ไปเถอะให้บัญชีไปเถอะไม่มีอะไร ให้อาจารย์มาถามผมอีกแล้วเงินไปทำอะไรนี่มันเงินของผมนะโอ้ยมาเป็นชุดเลยเขาต้องให้เขาไม่งั้นเขาไม่บอกเขาแล้วเขาจะรู้ได้ไงคุณไปทำอะไรแล้วเขาจะบันทึกบัญชีได้ไงจะออกงบได้ยังไง คุณอยากเห็นงบไหมล่ะที่งบปุ๊บรายได้ต้นทุนเป็นศูนย์นะแต่เงินปุ้งหายเงินมีล้านหนึ่งหายไปเหลือ 200,000 800,000 ไปเป็นกลายเป็นลูกหนี้กรรมการอยากเห็นอย่างนั้นไหมล่ะ เอาก็ผมไม่ใช่ลูกหนี้อ้าวก็พี่เอาเงินออกไปแล้วพี่ไม่บอกใครเขาเขาก็นึกไม่ออกเขาก็ต้องยกตำแหน่งลูกหนี้ให้ไง นะใช่ป่ะอยากได้ไหมอยากได้ก็ไม่ต้องให้อะไรเขาถ้าอยากได้ที่ถูกต้องก็ให้เขาไปให้ไปเถอะไม่เป็นไรแล้วควรให้แล้วบอกเขาด้วยว่านี้เป็นเรื่องอะไรเกี่ยวกับอะไรเขาจะได้บันทึกบัญชีถูก นะอาชีพนักบัญชีเป็นอาชีพที่ทำให้เทียนขาดตลาดต้องบอกอย่างนี้ นะครับเพราะว่าเจ้าของกิจการมักไม่ให้ข้อมูลนักบัญชีก็จุดเทียนแล้วก็ส่องอย่างเดียวเลย นึกออกไหมส่องอย่างเดียวเลยอ๋ออันนี้มันน่าจะเป็นอันนี้เว้ยนะ คล้ายๆนั่งเทียนนะนั่งเทียนอย่างเดียวเลยนะเสร็จแล้วตัวเลขมันก็ไม่เคยตรงกับความเป็นจริงดังนั้นพอเรารู้ความสัมพันธ์ว่าเขาต้องมีข้อมูลแล้วเขาถึงจะบันทึกบัญชีได้นะฮะเราก็ต้องให้เขาและการที่เขาบันทึก2ด้าน นะฮะทำให้ทุกอย่าง ไม่หายไปไหนจริงๆนะครับผมและอธิบายง่ายๆอย่างนี้ครับว่าถ้าในฝั่งหนึ่งที่ทำให้ทรัพย์สินเพิ่มนะเขาจะบันทึกขาหนึ่งที่เขาเรียกว่าเดบิตถ้าทรัพย์สินลดเขาจะบันทึกเครดิต เขาจะมี DK DK อยู่2ด้านแค่นี้เองถ้าหนี้สินเขาจะบอกว่าถ้าหนี้สินเพิ่มเขาบันทึกด้านเครดิตหนี้สินลดบันทึกด้านเดบิตจะสังเกตว่าเห็นไหมเขาบันทึกคู่กันนะ หนี้สินเพิ่มแปลว่าเรากู้แบงก์มาเขาก็บันทึกเจ้าหนี้พอหนี้สินลดคืนแบงก์เขาก็ลดหนี้ให้เรา นึกออกไหมแต่ที่มาก็คือต้องมีเงินที่หายไปและ statement และใบเสร็จของแบงก์ที่มาให้เราเพื่อมาบอกว่าเงินฉันหายไป100,000ใบเสร็จแบงก์มา100,000อ๋อก็แปลว่าเงินหายไปแล้วเอาไปใช้หนี้แบงก์ นึกออกไหมแต่ถ้าอยู่ดีๆเงินหายไป100,000แต่ใบเสร็จไม่มาอ้าวแล้วมันคือค่าอะไรวะ คือค่าอะไร จะรู้ได้ไหมว่าใช้หนี้แบงก์ไม่รู้ถูกป่ะเขาก็บันทึกอะไรของเขาไม่รู้พอวันนึงเรามาดูงบเฮ้ยงบฉันใช้หนี้แบงก์หมดแล้วทำไมงบยังมีหนี้คำถามคือแล้วเฮียเคยให้ใบเสร็จเขาไหมก็ไม่เคยเอาไม่เคยเขาก็ไม่รู้ นี่คือสิ่งที่เขาจะบันทึกแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันนะครับ ถ้าเราให้เขาทุกวันทุกเดือน โดยหลักการเขาควรบันทึกทุกวันทุกเดือน นะหลักการบัญชีมาตรฐานบัญชีเขาบอกแบบนี้ครับกับกรมสรรพากรกับคุณสันก็บอกแบบนี้ครับว่าจริงๆเราต้องบันทึกบัญชีภายใน3วันทำการ แต่โลกความเป็นจริงไม่เคยได้บันทึก3วันทำการหรอกนะครับเพราะว่า ยิ่งถ้าส่งให้สำนักการบัญชีข้างนอกนะครับ อย่าว่าแต่3วันทำการเลย3เดือนทำการยังไม่รู้ได้บันทึกหรือเปล่า ใช่ไหมมันก็จะเป็นประเด็นอยู่ทำให้งบมันค้างข้อมูลมันค้างนั้นกติกามันมีไว้แต่ความเป็นจริงไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าควรจะรวบรวมเอกสารแล้วส่งให้เขาเพราะนี่คือลายแทงของเราเลยยิ่งถ้าเราส่งครบแล้วถ้าเขาทำงานให้เราได้ครบเราได้งบเห็นทุกๆไตรมาสนะ เราจะจัดการวางแผนอะไรได้เนียนกริบเลยเนียนกริบมากๆเลยนะครับ